ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีกิจกรรมหน้าเรือนจำนะฮะทานข้าวกับท่านอดีตนายกทักษิณนะครับผมก็กำลังใจจากพี่น้องเสื้อแดงล้นหลามนะฮะทีนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่น้องเสื้อแดงในอีกหนึ่งกรณีดีกว่าผมได้ข่าวมาว่าเขาเพิ่งจะ ผ่าตัดนะครับแล้วออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ใช้สิทธิ์สามสิบบาทเนี้ยอ่ามาดูกันว่าสิทธิ์เนี้ยดียังไงนะฮะจากปากพี่น้องเสื้อแดงโดยตรงเลย โอเคครับมีความรู้สึกไงบ้างฮะที่แบบว่าเนี่ยเราเราเพิ่งผ่าตัดมาใช่ไหม
ครับผม
ครับแล้วสามสิบบาทเนี้ยมันดียังไงยังไงลองอธิบายตามความรู้สึกเลยครับ
สามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่ดีจริงๆครับดีสำหรับชีวิตคน คนจนๆคนที่รายได้น้อยที่สุด ที่ไม่มีที่ว่าผ่าตัดแต่ละครั้งนี่ต้อง ใช้เงินเป็นแสนๆ แต่ว่าพอมีสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี้ มันใช้ได้ และมันมีประโยชน์มากๆครับ
แล้วอ่า ได้ได้เอ่อนี่คือคุณพี่ได้ข่าวใช่ไหมครับว่าที่แบบว่าเขาเอางบสามสิบอะไปแจกคนละครึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบสอสอแววว่าสามสิบบาทเนี้ยจะหายไปอ่ะคุณพี่รู้สึกยังไงกับข่าวนี้บ้าง
ก็รู้สึกตกใจครับตกใจและ
อืม
และก็เสียใจอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ ก็ ดีใจและก็ สิ่งที่ ได้กับสามสิบบาททุกโลกทุกวันนี้ก็ มีค่ามากครับกับชีวิตครับ
ครับมีค่ามากมันมันมันทำให้เราอยู่ดีกินดีแล้วก็แบบ
ครับอยู่ดีกินดี
ค่ารักษาเป็นแสนเนาะ
ค่ารักษาเป็นแสนเราเราสบายใจในจุดนี้มากๆครับ
ครับผมก็
ถ้าไม่มีจุดนี้ก็แย่ครับ
ครับแย่แล้ววันนี้คือคุณพี่มาหน้าเรือนจำเนี้ยมามาด้วยความรู้สึกยังไงบ้าง
มาด้วยความรู้สึกที่ว่า ยังไงอ่ะคือว่าชีวิตเรา ขอไม่ได้อะไรมากมายเราไม่มีเงินมีทองอะไรมากมายเรามาได้มาตอบแทนในจุดนี้อาจจะใช้หนี้ไม่หมด แต่ว่าเราก็ภูมิใจที่เราได้มาในจุดนี้
ครับผมแล้วอ่ามีอะไรอยากจะฝากถึงท่านอดีตนายกทักษิณที่อยู่ด้านในเรือนจำบ้างครับ
ก็อยากจะให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอยากให้ท่านได้ออกมา เห็นประชาชนที่อยู่ข้างนอกยังรอท่านอยู่เสมอครับ
ครับผม
คิดถึงท่านครับผม
ครับโอเคครับและอันนี้คือมาทำหน้าที่อะไรครับเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมให้มาเขียนใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้อันนี้คือมาเป็นกำลังใจให้ท่านทักษิณครับใครมีความในใจยังไงก็มาเขียนได้ครับ
อ่า
ยังตั้งโต๊ะให้เขียนได้ตลอดเวลาครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผมผมครับ
อ่าเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งความในใจนะครับจากประชาชนนะครับ ให้กับท่านอดีตนายกทักษิณนะฮะว่าสามสิบบาทอะดียังไงนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่คิดจะล้มสามสิบบาทนะผมบอกเลยจบไม่สวยแน่ถ้าไอคนที่คิดล้มนะเพราะมันเป็นนโยบายที่ดีที่สุดแล้วมันจะต้องมีตลอดไปครับผม